ครับแล้ววันนี้ผมป้อมสมัยไทยนะครับ ก็มาถึงวิลล่าเฮืองประเสริฐนะครับ วิลล่าเฮืองประเสริฐนะครับ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในใจกลางหลวงพระบางนะครับ สปปลาวเป็นห้องพักแบบ air condition นะครับ การตกแต่งห้องก็นะครับ ด้านบนนั้นเป็นเครื่องไม้นะครับ ทีวีนะครับ ภายในห้องน้ำนะครับผมครับ ก็เป็นสุขภัณฑ์นะฮะเป็นกระเบื้องอย่างดีนะครับ กลับลาด้วยคลิปโดสั้นๆนะครับ แนะนำวิลล่าเฮืองประเสริฐครับ โรงแรมที่พักในหลวงพระบางสปปลาวนะครับ โดยผมป้อมสมัยไทย ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ